สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วนะคะ กับน้องพีคนเดิมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ยู ยูฮูยูฮู
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่นปาร์ตี้เกมกันอีกแล้วนะคะ น้องพีพร้อมยัง
พร้อมแล้วโอเคเราเข้ามาอยู่ในล็อบบี้แล้วนะตอนนี้อ่ามีอยู่กี่คนวะสามคนเหรอ
มันจะเข้ามาเอง
หก
เออ หกแล้ว
หกแล้ว
โอ้ย ดู ดู skin คนนี้ดิ
อะไรวะเนี่ยกรูฟ
ชื่ออะไรนะ กรูฟใช่ไหม
กรูฟ ใช่ใน Guardian of the Galaxy ใช่ไหม
เออ เท่ว่ะเธอ
กรูฟ
น่าสนใจอ่ะ โห
I am Groove
เขาทำได้ไงอ่ะ I love it อ่ะ
<laughs> ทั้งเรื่องมันพูดได้เลยอย่างเงี้ย I am Groot
I love it อ่ะ
<laughs>
ฉันชอบอ่ะ skin สวยจังเลยอ่ะ
ไปเริ่มแล้วอ่าอันนี้อะไรอะไรอะไรอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้กระโดดปะ
ผัดกันอ๋ออันนี้กระโดดเก็บบล็อกใช่ไหมบล็อกสี
ใช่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 
จะมีแต้มอยู่นะครับผมเนี่ยจะมีบวกบวกสามบวกหนึ่งอะไรก็ว่าไปเราเก็บได้อันไหนเราก็จะได้แต้มเท่านั้นนะครับ
เออเออใครเหยียบเขาอ่ะ
เยอะแยะอันนี้ไม่แต่คนเก่งๆเว้ย
ใช่แล้ว โอ้เพิ่งจะได้แค่ไม่กี่แต้มเอง ชิบหายแล้ว
ยังได้ศูนย์อยู่เลยเนี่ยเขาแย่งเราอ่ะ
เราต้องกระโดดให้ตรงนะคะ ให้ตรงก็ไม่ได้ มันจะกระโดดเองของมันนะ
ใช่
เรา เอ๊บ เขาอยากเอาสาอ้าว
ฝรั่งเขา
โอเคแย่งเขาอ่ะ
อ่ะเหรอ
เออเมื่อกี้แย่งต่อหน้าต่อตาเขาเลยอ่ะ
โอ้ยโอเคได้แค่ยังอยู่ที่ศูนย์อยู่เลยเนี่ย
<laughs> อันนี้อะไร
คือมันแย่งคือเกมอื่นๆเล่นมาคือเนี่ยหมดเนี่ยเล่นมาสองรอบแล้วเว้ยโอเคได้ที่หนึ่งตลอดเลยนะแล้วแม่งเด้งออกจากเกมงงเวอร์
อืม <laughs> มันไม่ใช่ตาของเธอไงโอเค
โคตรเซ็ง
มันไม่ใช่ตาของเธอไงโอเค น่าสงสารเขานะคะ
นี่แหละ
อุ๊ยอุ๊ยอยาอยานั่นวัวของเรา มันวัวของเราอยา
ตีสัตว์เนี่ยแหละตีสัตว์เนี่ยแหละมันทางโอเค
อยา นี่มันของเรา เคอย่ามาแย่งเราดิ นั่นมันน้องหมูแล้วนะ
<laughs> ไม่เราจะตีหมู
นั่นมันหมูแล้วนะ ทำไมชอบมาแย่งหมูเราล่ะ
เราจะตีพี่ขวัญจะฆ่าพี่ขวัญ่ให้หมดโลก
ไม โอ้โห มันก็มีแหลกๆแล้วบางทีก็ตีไม่โดน ตีไปตั้งแบบคลิกรัวมากแล้วที่ยังไม่เห็นตายเลย งง
นี่โอเคที่หนึ่งอยู่เห็นไหมบอกแล้วโอเคนักฆ่าสัตว์
โคตรโหดอ่ะ โหดมากอ่ะ โหดมากโอเค ทำไมทำอย่างเงี้ยโอเค โอ้ ว่าแต่เขานะตัวเองก็ <laughs> ขึ้นมาที่สองแล้ว <laughs> เคยังอยู่ไหม
ยังอยู่อ้า
โอ้
โอเคที่สองเอ้ยที่หนึ่งใช่ไหม
ได้ที่สอง โอเค ใช่ใช่โอเค ได้ที่หนึ่ง
นี่อะไรตีค้างคาวใช่ไหม
ใช่แล้ว ตีค้างคาว เดี๋ยวเรา
จะมีค้างคาวบินไปบินมาให้เราตีนะครับผมเออมันตียากมากเพราะค้างคาวแม่งบินไปไหนก็ไม่รู้
เอาไงดี บินว่อน บินว่อน ต้องบอกว่ามันบินว่อน
พี่ขวัญเนี่ยแย่งน้องโอ้โห
เขาไม่ได้แย่งแต่เองสักหน่อยนะ อ้าวไปไหนหมดแล้ววะ
เนี่ย
Punch me โอเค I want to punch you มาก ๆ เลยจังหวะนี้
มาแม่งอีเจ้าค้างคาวทั้งหลาย มาอย่าบินหนีเราสิ
<chuckles> เราน่ารักนะ บอกงั้นเราน่ารักนะ
ใช่เราน่ารักมากๆเลย
รักเรานะ
ไปไหนหมด <laughs>
เอาติดติดติด อื้อฮือ
ไอแอมกูขบังเหรอเมื่อกี้
ทำไมเขาโหดกันจังเลยอะฝรั่งอะ <laughs> ตอนนี้รู้สึกแบบค้างคาวกำลังสูญพันธุ์
<laughs>
<laughs> คนตีกันทึบเลย
เจ้าพวกมนุษย์ เจ้าพวกมนุษย์ทำไมทำร้ายเราค้างคาวอะ
ไม่ค่อยถนัดขึ้นไปตีข้างบน
เดี๋ยวแบทแมนมาฆ่าหรอก
โอ้โฮ พลาดเลยอะ
เอไม่ได้ว่ะโอเคอด
ไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ย KNcrazy หล่นอันดับไปแล้วอะ
ใช่ อันนี้อะไร
อันนี้ อันนี้หลบบล็อกหลบลูกเห็บนะ ให้เราไปอยู่ใต้บล็อกหลบลูกเห็บ
อ๋อโอเคๆมาแล้ว ๆ ๆ
อ่านี่ เนี่ยมันจะมีบล็อกอย่างนี้ให้เราแล้วลูกเห็บมันจะหล่นลงมานะ ยิ่งตอนหลังๆลูกเห็บมันจะลงมาเร็วมากนะครับ เกมนี้ต้องใช้ประสาทตาที่ไวมาก
รึบ
แล้วก็ประสาทมือ
ขนาดนั้นเลย
ใช่ แต่ความยากคือมันเวลามาอยู่บล็อกเดียวกันอะ แล้วมันจะบังกันเว้ย เราจะมองไม่เห็นว่าเราหลบรอดหรือยัง นี่นี่นี่
ว้าย กลัวไม่ทัน
ทันทัน มันยังช้าอยู่เลยเนี่ย เนี่ยจะเห็นว่าแบบเนี้ยมันจะซ้อนกันแบบเนี้ยเราจะมองบล็อกข้างบนไม่เห็นเลย
อืม เราต้องระวังนิดหนึ่ง
อ่าโอเค อยู่กับ เค เอ็น ใช่ไหม
โอเค ๆ อยู่กับ group ด้วย I am group เฮ้ย แล้วไปกดชิปทำไมวะ
ใคร
กดผิดไง
แล้วก็กดไปแกะจะทัน
ดันไปกดชิปแล้วแบบคิดว่า เอ้า อยู่ข้างหลังฉันเลยนี่
อ่า ไอ้ KNcrazy อยู่ด้วยกัน
อ้าว สวัสดีค่ะ เบบี
และนี้ เราไม่อยากให้ใครมาอยู่กับเรานะ จริงๆแล้วอะเกมโหมดโหมดเนี่ย
<chuckles> ทำไมอะทำไมอะ
เพราะว่ามันจะบังบังมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย
อ้า เลย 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 อุ๊ยยังรอด
<laughs>
ยังรอด ยังรอด
ไม่รอดอ่ะ <laughs>
เมื่อกี้คือแบบเลยอะเออ
หลบเข้ามาแล้วแต่โดนเลย เลยนิดนึงพี่ขวัญข้างหลังเป็นไง
กี้คือเลยอะ
เออ
เลยไปนิดนึงอะ โอ้ยแต่ยังรอดอะ โอเค โอเค
มองให้เดี๋ยว
แต่ว่าดี
พี่ขวัญดูนู่นตรงข้ามนู่นเลย
โอ้โหไกลมาก อุ้ย ยังทัน ยังทัน
<laughs>
ยังทัน ยังทัน
พี่ขวัญทางนี้มีกลับมาทางเดิมทางเดิม
อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่ทันแล้ว ทันตรงนี้ โอเค โอเค ยังรอด ยังรอด ยังรอด
คนข้างหลังเขาตายพี่ขวัญที่สาม
อุ้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ใช่ไหม
อยู่ไหนวะ
มุมมุมมุม
อ้าวโอ้โห
ไม่ได้เออว่ะพี่ขวัญได้ที่สองว่ะ
ได้ที่สอง โอ้ ยากมาก
นี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
อ๋อนี่เฮ้ยอันนี้ยากนี่ยากมาก
อันนี้ต้องแบบว่าขีดๆแล้วเราต้องแบบกักมุมของเราให้ดีนะฮะ ไปละ ไปละ
แล้วเขาดูยากด้วยสีเขียว
ดักทีมก่อน ดัก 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 ว้า <laughs> ไม่ได้แดกฉันหรอก เอาแค่นี้พอแล้วกันนะ
เออ
ดัก ดัก ดักดักดัก
เราต้องไม่ให้คนอื่น <chuckles> ไอ้คนสีเขียวเขาเล่นไม่เป็นเว้ยเธอดูดิ
<laughs> เขาก็คลิกรัวใหญ่เลยดิ
<chuckles>
เล่นไม่เป็นอ่ะ
เออ
ก็จะงง เอ๊ะ ฉันทำได้ยังนะ เอ๊ะ ทำไมมันขีดไม่ได้นะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ต่อล่ะ ใช่ไหม
ใช่
ไปละ รีบ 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 รีบก่อนตอนนี้ โอ้ ต้องได้ที่หนึ่งเซ่ ฉันจะต้องได้ที่หนึ่งเซ่ แล้วใครมาเดินบังฉันอะไรเนี่ย ฉันกำลังขุดเยอะ
<chuckles>
<laughs> ฉันกำลังขุดอยู่ เห็นไหม สีแดงเป็นสีนำโชคของฉันน่ะ ฉันจะได้ที่หนึ่งแล้วเว้ย
เขามาบังไม่ให้เราขุดอ่ะนิสัยไม่ดี
ฉันจะได้ที่หนึ่งแล้วเว้ย เขาขุดไม่ได้แล้วไง วู้ ได้ที่หนึ่ง
เอ้ยจริงๆเคโอเคที่ใหญ่มากเว้ยแต่ขุดไม่ทัน
<laughs> ขุดไม่ทันใช่ปะ อุ้ยอันนี้โหดอ่ะ
เออ อันนี้ต้องใช้อ่า <chuckles> ดวงนะดวง <chuckles>
ใช่ ดวงล้วนๆนะคะ
อันนี้โคตรดวง
อันไหนสีแดงคือบล็อกมันก็จะหายไป
โอ้โห
ขนแกะก็จะหายไป
ทำไมแถวนี้มันแดงเร็วจังวะ
ไม่รู้ระวังด้วยเดินดีๆนะจ๊ะ
เฮ้ยทำไมมันแดงเยอะจังอะ
อันนี้มันยังชิวๆอยู่อ่ะ กลัวมันแดงหายหมดอ่ะ
ไม่ชิวไม่ชิว
<laughs> ระวังนะ อุ้ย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 บล็อกทำไมรีบไหม้ไวจังเลยอ่ะ
มันวิ่งเร็วจังวะเออ
โอ้ยลงไปแล้วเหรอ
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย ไม่มีที่ไปแล้ว <laughs> ตก
เราไม่เห็นใครเลยวะ
คนหนึ่งเขายังสู้กันอยู่ โอ้ ได้ที่สาม
ว่าเขาไม่ได้อะไรเลยอีกแล้ว <laughs>
<laughs>
ไอ้นี่ตกหมู
นะตกหมู
เนี่ย
โอเค ถนัดไม่ใช่เหรอ
พอเวลาอัดอะโอเคกากจริงๆพอเวลาจะใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวเชื่อดีอันเนี้ยคลิปใช้ได้ไหมคลิปคลิปก่อนๆใช้ไม่ได้
<laughs> <laughs> โอเคว่าโอเค แจ่ม คลิปเก่าๆใช้ไม่ได้
โคตรสุดสิงแล้วหมูไม่ไปไหนหมดวะ
มันไม่มีหมูมาทางนี้เลย
ทำไมหมูมันหล่นน้อยจังวะตานี้
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆดรอปลงมาหรือเปล่า
ตาก่อนๆตาก่อนๆนี่หมูเยอะมากอ่ะวิ
โอ๊ยตกยากมากเลยอะ
ได้สองตัว
เราไม่ค่อยถนัดมินิเกมอันเนี้ย เราว่ามันยาก โอ้โห มันยาก ยากมากๆอะ ลากยากอะ ทำไมทุกคนแบบฟรุ้งฟริ้งกันจัง
นี่
โอเค โหดจังเลยว่ะ
ได้อะเอาได้ให้อะไรไม่ได้มอง
ได้ที่สาม
มัน
เนี่ยนะ ได้ละ
ยาก
เออ ตกยากมาก ตก ตกยากมากๆจริงๆ
จบแล้วเนี่ยมายิงธนูยิงบล็อกกันเนี่ย
ก็ยิงธนูไง เออ ใช่ ตกใจคิดว่าหลุดอีกแล้ว
มาได้ที่ สีส้มสีส้มมาได้สีส้ม
สีม่วง สีม่วงของฉัน
มาได้สีส้ม
เอ้าแล้วยิงไม่โดนสีม่วงเลยอีบ้า
<laughs> ทำไมเอเคเคนเขาไปก่อนเราวะ
งงเหมือนกัน
เออเขายิงได้ตั้งหลายอันน่ะ
งงชีวิต
ไม่บอกเขาไม่ไปวะ
ยิงไม่โดนเลยค่ะพี่น้องคะ ยิงธนูไม่เก่งค่ะพี่น้อง
อ้าวยิงโดนสิ่งหนึ่ง
โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันไวแปลกๆอ่ะ
ทำไมเคเอ็นเขาไวจังอะ เอา
เอ้า จบแล้ว
what
<laughs> ได้ที่สาม <laughs> แบบงง
เอ้เคเอ็นเขาไม่ได้ยิงอะไรเลยเขาได้เฉยเลยเว้ย
ๆ ยิง อ้าว ทำไมมาไวจัง
เราเข้าสองคนสุดท้ายพอดีหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ มาไวแบบแปลกๆ
ดูคิดสีม่วงเขามาบังฝั่งเราโอ้ย
เอ้า ชิบหายแล้ว
เอาอีสีเขียวโอ้โหไม่เหลือทางให้กูเลยอ่ะกูแพ้ละ
โดนสีเขียว <laughs> บังกับแบบบังมากๆอ่ะ อุ้ยรอบนี้แบบยังวางสถิติไม่ดีเท่าไหร่ โดนบังหมดแล้วเนี่ย
สีเขียวเขาแบบผ่ากลางทุกคนอ่ะแล้วคนอื่นเขาก็เล่นไม่ได้
ใช่ดิ
มึงอ่ะมึงอ่ะงะอืมเอ้ยอ่าเนี่ยสีม่วงมีอยู่แค่นี้
เรา เราไปกับสีน้ำเงิน
KNcrazy กับที่หนึ่ง สีม่วงเราได้สี่สิบสองเองอ่ะเนี่ยจบแล้วเล่นไม่ได้ละ
<laughs> โดนบังไง โดนแกล้งไง
สีเขียวแม่ง
อ้า
เอวตามดูดูสี
สีน้ำเงิน
ดูสีชมพู
สีน้ำเงินมันตัดสีฉัน <laughs>
<laughs>
โอ๊ย ได้ที่สองอ่ะ
โอ้ยเซ็งแต้มก็ไม่ได้อันนี้เราพิมพ์ะสินะ
ใช่แล้ว โอเคเก่งนี่อันนี้
ไม่เก่งอ่ะแพ้ทุกตาเลย
<laughs> จัดไปโอเค เราต้องชนะบ้างดิ ต้องมีวันของเรา
เคเริ่มเซ็งแล้วไม่รู้จะบั๊กอะไรนักหูนา
ไปด แล้ว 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 เฮ้ย อยู่ไหนอะ แกอยู่ด้วย
อย่าอย่าโดดกันเครอด
หลบหลบ หลบ หลบ รอดดิ อันนี้มันง่าย ไปดู
พอบอกง่ายเดี๋ยวตายปุ๊บฮาเลยทีนี้
<laughs> ยังรอดอยู่
โอเคโอเคยังรอดอยู่ครับผม
ตอนนี้ยังรอดอยู่ไง มันยังง่ายอยู่ เดี๋ยวไวขึ้นกว่านี้แหละ จังหวะเนี้ยไม่น่ารอดละ
ไม่รอดเพราะมันมาอยู่บล็อกเดียวกันเวลาบล็อกใหม่มันเกิดมองไม่เห็นหัวบังกัน
อ๋อ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอยู่บล็อกนี้ด้วย
มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย อุ้ยเกือบไม่ทันเมื่อกี้
ทันกูยืนมั่วๆเสือกรอด <laughs>
อ๊ะ โอ้
อุ๊ยรอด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 
ไม่ทันนะ เมื่อกี้ไม่ทัน เมื่อกี้เข้าแต่ไม่ทันหลบหลบไปโอเคอุ้ยโหด ไปแล้วขวามือขวามือมาแล้วมาแล้ว นั่นแหละรอด
ไหนวะ
ซ้ายซ้ายเออ
นี่นี่นี่ เอ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
โอ๊ยรอด
<laughs> อุ้ยไกลมากเธอตรงนี้ไม่ทัน <laughs> โอ้ได้ที่สามอยู่
ตีข้างคาวแม่มา
ตีค้างคาว ไม่ค้างคาวไม่ลงมาข้างล่างเลย ค้างคาวฉันยังไม่ทันตีเลยสักตัวหนึ่ง ให้ฉันตีหน่อย
เอ๊ะอย่ามาอยู่ตรงเขาอย่ามาแย่
ให้ฉันตีหน่อยค้างคาวอย่า ฉันตีไม่ได้สักตัวเลยอ่ะโอเค
ได้แล้วไม่เห็นเอง
อ๋อเหรอ เออว่ะ ตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยค้างคาว
มาตีหน่อยค้างคาวค้างคาวจ๋าอย่าหนี
ค้างคาวจ๋าอย่าหนีเขา
เราไม่ เราไม่ใจร้ายหรอกเราแค่ขอตีนะเธอทีเดียวเอง
ก็แค่แบบว่าตีนิดหน่อยหมดกัดเออมันกัด
เบาๆนะเบาๆ หมดกัดหมดกัด กัดหมดกัด กัด
กัดมันกัด อุ้ยตีหน่อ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 ย ตีทีดิ เอ้าวิ่งไม่ได้ มันบินกันยั้วเยี้ยมากเลยอ่ะเธอ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอเค
ได้อยู่ได้อยู่
มาเร็ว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  เราโดนแซงไปแล้วอ่ะ
อ้าวเกมไม่ได้วะเอ็นได้ปะ
ได้ที่สองไง
ได้สอง
อือฮึ
อู้อันนี้ด่านโปรด <laughs>
<laughs> ด่านนี้โอเคแบบโอเคโหดร้ายมาก
นักฆ่าสัตว์
โอเคเป็นนักฆ่าสัตว์มือฉมัง
เราจะเป็นพรานป่า
นักฆ่าสัตว์มือฉมัง
อ๋อ เจ้าวัวเจ้าหมู เจ้าวัวเจ้าหมู เจ้าขวัญ
เจ้าขวัญอะไรล่ะ ข้ายังไม่ใช่หมู ข้าเป็นคน บางคนมันชอบมาลัดช็อตอะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าวเป็นทริคเป็นทริค
อ๋อเหรอเป็นแย่งคนอื่นเขาตีใช่ไหม ต้องตีเอง
ใช่
เออว่ะน่าสน เราทำบ้างดีกว่า
เฮ้ยอันนี้โอเคแพ้ว่ะ
ทำไมอะ
เคเคอยู่ตรงที่มันไม่ไม่มีสัตว์เลยอะ
ต้องวิ่งอ่ะต้องกด control วิ่งไปหาสัตว์
อีวัวบ้าวิ่งหนีไปไหน
โอ๊ยเกือบตี วัวมันชอบวิ่งหนีอ่ะฉันว่าเก็บไก่เอาจะง่ายกว่านะ นะได้ที่หนึ่งวู้
โอ้ยโอเคโอดล่ะตอนนี้โอ้ไม่ดีเลย ตรงนี้โอเคกากมากเลยหลังๆเริ่มแรงตก
เขาเกลียดอันนี้อะเธอ เขาไม่อยากจะตกหมู แล้วก็แย่งกันด้วยนะ หมูมาปุ๊บนี่แย่งกันชิบหายอะ
เออ เฮ้ยไม่ลงอ่ะ
เอ้ยหมู
น้องหมูลงอย่าดื้อ
น้องหมูมาหาพี่เรา น้องหมูทำไมไม่ลงล่ะลูก
เอ้ยมันไม่ลงวะ
น้องหมูทำไมไม่ลงล่ะลูก โอเค
เฮ้ยมันไม่ลงอ่ะ
มันกวนไง บางทีมันก็ลง
<laughs>
บางทีมันก็ไม่ลงอะไรของมันไม่รู้
หมูเกจับใส่เล้าเอง
โอ้ยตก <chuckles>
ไม่ทำอะไรหรอก
ตายนะเหย หมูลงไปนั่นคือตายเลยนะเหย
ไม่ตายหรอกหมูแค่เอามาเลี้ยง
จริงปะ
ในนี้มีอาหารอร่อยอร่อยนะ
อาหารอันโอชะใช่ปะ
จะยิ่งเข้ามา ใช่ทำอะไรน้องหมูน้องหมูอย่าไปสิน้องหมูแม่งไม่เข้าว่ะ
ฮึบ หมูอีกนิดเดียว
อีหมูดื้อ
ฮึบ หมู เอ้า หมูพี่ตกเองแล้วหมู เอ้าพี่ตกเองอีกแล้วหมู
<chuckles> ตกพี่ขวัญไง <laughs>
ตกลงข้างล่างนี่แหละ แล้วแบบมันก็จะวาร์ป อ้าว ตกอีกแล้ว หมูมาหาพี่หมู
หมูมันไม่ลงอ่ะ
หมูลงซะดีๆ โอ้โห เล่นยากมากอะ มินิเกมตกหมูเนี่ย ชีวิตจริงนี่คงไม่ตกอะ รู้สึกลำบากมาก
เกได้ที่สามอ้าวโดนแซงอ่ะ
<chuckles>
พีเอ็นแซง
รู้สึกลำบากมาก
โอ้ยแต่นี้โอเคแม่งโคตรกาก
<chuckles>
ตามใครเขาไม่ทันแล้วเนี่ย
อุ้ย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 มันเริ่มแดงแล้วเธอ อู้หูยจะวิ่งไปไหนดีเนี่ย
มันแดงเร็วจังเลยอ่ะ
จะวิ่งไปไหนดีเนี่ย
อุ้ยมันแดงอะไรตรงหน้าเนี่ย
วิ่งไปไม่ถูกเลยอะ จังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันแดงต่อหน้าเลยอะ อุ้ยไงดีอะ
<chuckles> เฮ้ย The Matrix The Matrix The Matrix อ้าวเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย แมทริกไม่ทันแล้ว แมทริกไม่ทันแล้ว
เออ เออ
อ๊ะอ๊ะ
เฮ้ยพี่ขวัญยังไม่ตายไม่ตายแล้ว <laughs>
<chuckles> The Matrix ไม่ทันจริงๆ <chuckles>
โอ้เขาได้โอ้ยอดว่ะ
<chuckles>
ให้ เค เอ็น เขาได้ที่หนึ่งดีไหมเนี่ยไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้ที่หนึ่งแพ้แล้วแหละ
ไม่ได้ที่หนึ่งหรอก ยังได้ที่สามแหละ
ยังไงก็ได้ที่สองที่สองอันนี้จะอยู่ที่สอง
อ๋อเหรอ
เออเราจะป๊อตไม่ได้เราต้องมีศักดิ์ศรีเว้ยเราต้องเล่นทุกเกมให้มันเต็มที่
ใช่
ใครเขาเยี่ยมหัววะ
<chuckles> ทำไมไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ เก็บไม่ค่อยโดนเลยอ่ะเธอ โอ้
เราได้โอ้ยพุ่งไปไหน <chuckles>
ว้าว โอเคโหดว่ะ โอเคคนโหด
ปึ๊บ
อู้หู
เย้
อู้หู อู้
โอ้ยเขาแย่งเรา โอ้ย
อู้
ใครเหยียบวะ
<laughs> โดนคนเหยียบเหรอเหลืออีกอันนึงเกลียดอันเนี้ยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอะไอ้รถไฟเนี่ย
เออ สีขาว รถไฟแม่งเกรียนครับ มันไม่เกี่ยวว่ายิงโดนไม่โดนแล้วแหละ
โดนดิต้องยิงโดน อ๋อของเราตรงนี้ไม่มีสีเหลือง
ไป สีขาว สีขาว สี สีเหลืองใครไม่รู้
ใครยิงสีฉันวะยังอุตส่าห์มานั่งยิงให้เนาะ ไม่ต้องก็ได้เกรงใจ แล้วสีเหลืองไม่มีเลย
ยิงสีขาวต่อหน้า
สีเหลืองไม่มีเลยพระเจ้า
เอาของเธอสีเหลืองใช่
ใช่แล้วคนยิงสีเหลืองฉันหมดแล้วสีเหลืองไม่มีเลย
ว้ายสีใครไป
<laughs> อันนี้ยากจริงอันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ้าว เขาหลุดออกมาวะ
ชนะแล้ว
เขาได้ที่เท่าไหร่วะ
เธอไม่ติดอะเราได้ที่สอง
อ๋อเมื่อกี้เขาได้ที่สองว่ะอันเมื่อกี้
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้เธอแข่งรถไฟได้ที่สอง
โอเควันนี้เราก็เล่นกันจบแล้วเนอะ
ได้แล้ว
โอ้ยรู้สึกเหนื่อยมากเลย เซ็งอ่ะแบบโอ้ยชนะแล้วแบบไฟเสียไม่ไม่ไม่ใช่ไฟเสียแบบ
<laughs>
หลุดหลุดออกจากเกมได้ที่หนึ่งสองรอบ
หลุดอ่าหลุดออกจากเกม <laughs>
เซ็งแล้วพอมาเล่นตอนที่มันอัดเราใช้ได้ใช่ไหมแพ้
ใช่ <laughs> อย่างเงี้ยแหละ
เซ็งเลย
ดวงไม่เข้าข้างอุเคอุเคอ่ะ
เออตอนนี้ตัวเราจับมือกันอยู่แหละดิ
เอายฟุ้งฟริ้งอ่ะโอเคค่ะจบคลิปกันแค่นี้นะคะ
นี้เราก็มาเล่นมินิเกมให้ดูกันแค่นี้แหละ
อือหือ
ใช่ใครอยากให้ไปเล่นมินิเกมอันไหนก็ เมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะอันไหนสนใจเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันแล้วเขามาบังอะไรวะกัน
<laughs>
โอเคงั้นแค่นี้แหละบ๊ายบายเจ้ากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเนอะบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายค่ะ